สวัสดีครับ วันนี้FC อาจารย์ใหญ่ยนต์นะครับ ได้เข้ามา ให้อู่ Benz Auto Service นะครับ จตุจักรนะครับเขตจตุจักร พหลโยธิน 34 นะครับได้ทำการดูแลรักษารถให้นะครับ เนื่องจาก มีอาการเข้าเกียร์กระตุก แล้วก็เวลาวิ่งเกียร์ก็กระตุกด้วยครับเวลาช่วงเกียร์เปลี่ยน เราก็จะได้ทำการ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์เพราะน้ำมันเกียร์เราตรวจสอบแล้วดำนะครับ แล้วก็เติมสาร เคลือบต่างๆนะครับสารผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ใหญ่ของเรา แล้วก็เปลี่ยนกรองออยเกียร์ นะครับ ตามด้วยถอด ลิเนียมาทำความสะอาดล้างเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ น้ำมันเกียร์นะครับของเราใช้ ซันซอย นะครับเดี๋ยวเราจะได้ทำการ ล้างทำความสะอาดเติมสารต่อไปนะครับ